สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการโอนเงินพร้อมเพย์และวิธีการตรวจสอบหมายเลขพร้อมเพย์ผู้รับเงิน ผ่านแอป TTB touch ของธนาคารทหารไทยธนชาต บางท่านอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะตรวจสอบหมายเลขพร้อมเพย์ผู้รับเงินได้อย่างไร ผมตอบได้เลยครับว่าได้แน่นอนนะครับ โดยใช้วิธีการโอนเงินในรูปแบบพร้อมเพย์เข้าหมายเลขพร้อมเพย์ของผู้รับเงินนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะขอใช้แอป TTB touch ของธนาคารทหารไทยธนชาต ในการโอนเงินพร้อมเพย์และตรวจสอบหมายเลขพร้อมเพย์ผู้รับเงินนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาโอนเงินในรูปแบบพร้อมเพย์แล้วตรวจสอบหมายเลขพร้อมเพย์ผู้รับเงินไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ให้ท่านเปิดแอป TTB touch ขึ้นมาแล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย ถ้าหากว่าผู้รับเงินใช้หมายเลขพร้อมเพย์เป็นหมายเลขโทรศัพท์ ให้กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะโอนเงินพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประชาชนของผู้รับ และต้องการเช็คหมายเลขพร้อมเพย์ผู้รับเงินด้วยว่าผู้รับเงินได้ผูกพร้อมเพย์หรือไม่ ให้กดตรงหน้าหลักตรงนี้นะครับ ให้กดตรงเมนูด้านซ้ายมือบนสุดที่มี 3 แท่งตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่าโอนเงินพร้อมเพย์ ให้ท่านเลือกพร้อมเพย์ผู้รับเงิน เช่น ผู้รับเงินใช้หมายเลขพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประชาชน ให้ท่านเลือกเลขบัตรประชาชนตรงนี้นะครับ จากนั้นให้ท่านกรอกหมายเลขพร้อมเพย์หมายเลขประชาชนของผู้รับเงินตรงนี้นะครับ แล้วใส่จำนวนเงินที่ท่านต้องการจะโอนตรงนี้นะครับ แล้วกดยืนยัน อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย เช่น ชื่อนามสกุล หมายเลขพร้อมเพย์ผู้รับเงินว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่มีชื่อผู้รับเงิน และหมายเลขพร้อมเพย์นั่นหมายความว่าผู้รับเงินยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประชาชน ให้ผู้รับเงินทำการผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรก็ได้ที่ผู้รับเงินมีนะครับ แต่ถ้าหากมีชื่อนามสกุล หมายเลขพร้อมเพย์ผู้รับเงิน นั่นหมายความว่า ผู้รับเงินได้ทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประชาชนเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่ท่านอยากจะตรวจสอบว่าผู้รับเงินได้ผูกพร้อมเพย์หรือไม่ ท่านก็ไม่ต้องกดยืนยันนะครับ แต่ถ้าหากท่านโอนจริงๆ ให้ท่านกดยืนยันตรงนี้นะครับ แล้วทำการใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันว่าท่านต้องการจะโอนเงิน โอนเงินพร้อมเพย์สำเร็จให้ท่านสังเกตดูว่าเครื่องหมายถูกต้องสีเขียว ก็หมายความว่าท่านโอนเงินสำเร็จ ถ้าหากท่านโอนเงินพร้อมเพย์หมายเลขนี้เป็นประจำให้ท่านกดตรงนี้นะครับ เพิ่มเป็นรายการโปรด ครั้งต่อไปหากท่านต้องการจะโอนเงิน ให้ท่านกดตรงที่รายการโปรดได้เลยนะครับ โดยที่ว่าท่านไม่ต้องจำหมายเลขพร้อมเพย์อีกต่อไปนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย เพียงแต่ท่านทำความเข้าใจสักเล็กน้อย ท่านก็สามารถที่จะโอนเงินในรูปแบบพร้อมเพย์ได้อย่างง่ายๆนะครับ หากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามนะครับ ผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ